ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องสาระแนสอนออนไลน์ by โค้ชบูชาตินะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องราวของการที่ เมื่อเราเซฟข้อมูลต่างๆที่เก็บไว้ใน NotePad นะครับ ตอนที่เซฟก็ยังอ่านได้อยู่ แต่พอเซฟเสร็จและเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเราไม่สามารถอ่านได้ เพราะเป็นภาษาต่างดาวไปเลยนะครับ ภาษายึกยือไปเลย จะแก้อย่างไรนั้นก็ขอเชิญติดตามกันได้เลยครับทุกท่าน ครับหลังจากที่เราบันทึกข้อความไว้ที่ NotePad นะครับตัวนี้เลย นะครับ เวลาเรา บันทึกไปก็อ่านได้อยู่ แต่หลังจากที่เรามาเปิดดูนะครับ จะกลายเป็นภาษาแปลกๆแบบนี้เลยนะครับ เราไม่สามารถอ่านได้นั่นเองนะครับ วิธีแก้แก้อย่างไรนะครับ ให้เข้าไปที่นะครับ อันดับแรกถ้ามี Control Panel อยู่ ก็ให้เข้าจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ให้มา search ที่ตรงนี้นะครับพิมพ์ Control Panel ที่นี่เลยก็จะขึ้นมาประมาณนี้ เช่นเดียวกัน เวลาเราเปิดไปนะครับ ก็จะมาเจอตัวเดียวกันก็คืออันนี้นั่นเอง บางท่านนะครับ เปิดออกมาก็จะไปเจอในลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไอคอนเป็น เอ่อ Catalog เป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปที่ Clock and Region ตรงนี้เลยนะครับ กดตึ้มเข้าไปได้เลย และลองดูนะครับ ตรงนี้การ format จะเป็นภาษาอะไรไม่รู้นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ให้ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ Thailand จะอยู่ด้านล่างๆนะครับ ตัว T นี่เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็นไทยนะครับ วงเล็บว่า Thailand อันนี้เลยนะครับ แล้วก็กด Apply นะครับ กดโอเค อ่าต่อมาให้เข้ากลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับตึ้มแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น administrative นะครับ administrative แล้วก็ให้มา change ตัวนี้เห็นไหมมันจะเป็นภาษาอะไรเราไม่รู้นะครับ Finnish Finland อะไรต่างๆ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยครับ เปลี่ยนเป็น เช่นเหมือนเดิมครับ ให้เปลี่ยนเป็นไทยนะครับ อันนี้เลยไทยไทยแลนด์นะครับ ลองกดดูนะครับ ก็จะมีให้ restart แบบนี้นะครับ ถ้ากับการเซตค่าต่างๆ ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ให้เรากด restart ได้เลยนะครับ
ครับหลังจาก restart เสร็จแล้วก็ลองมาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มาเปิดตัวเดิมนะครับ
Red ค่ะ
ไฟล์ที่เรา เอ่อเปิดมาดูเมื่อกี้นะครับ ลองเปิดเข้าไปใหม่นะครับ ว่าหายแล้วหรือยังนะครับ อันนี้เลยเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแสดงว่าเรากลับเข้ามาสู่โหมดปกติแล้วนะครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในกรณีที่เจอปัญหา NotePad มี ภาษาที่ไม่สามารถอ่านได้นะครับ ถ้าชอบใจผลงานก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายจริงๆ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ